สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายนปี 2566 นะครับผมมาอัปเดตเงินดิจิตอล 10,000 บาทกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของการติดตามนะ รู้ผลชัดครับวันนี้คือวันที่ 10 พฤศจิกายนครับเวลาบ่าย 2 โมงเดี๋ยวเรามาดูกันรายละเอียดนะที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของข้อมูลครับ เงินดิจิตอล 10,000 บาทครับนายกเศรษฐาลั่นทุกอย่างรู้ผลชัดเจนนะครับในวันที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 14.00 น.หลังซุปเปอร์บอร์ดเงินดิจิตอล 10,000 บาทประชุมเสร็จสิ้นนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังระบุนะครับในวันที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 14.00 น.จะแถลงถึงความชัดเจนเรื่องโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาท ด้วยตนเองนะครับผมพูดเองพูดคนเดียวจบเลยนายเศรษฐากล่าวนะครับสำหรับข้อเสนอของคณะอนุกรรมการที่จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิตอลชุดใหญ่ในวันที่ 10 นี้เนี่ยนะครับในส่วนของเว็บไซต์สำนักงานข่าวไทยรายงานครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังในฐานะประธานคณะอนุกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้คณะอนุกรรมการจะเสนอแนวทางและรายละเอียดต่างๆต่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พิจารณาและจะมีการแถลงให้กับประชาชนทราบอย่างชัดเจน ส่วนข้อเสนอนั้นจะมีกลุ่มเป้าหมายไว้ 3 ทางเลือก ที่จะเสนอให้คณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาได้แก่ครับหลักเกณฑ์เงื่อนไขการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับทางเลือกที่1เนี่ยก็สำหรับกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือนมากกว่า 25,000 บาท หรือมีเงินฝากมากกว่า 100,000 บาทถูกตัดสิทธิ์นะครับทำให้ผู้ที่คงเหลือรับสิทธิ์ประมาณ 43 ล้านคน เพราะฉะนั้นก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ 4.3 แสนล้านบาทนะครับ ต่อมาครับทางเลือกที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มรายได้มากกว่า 50,000 บาทต่อเดือนหรือว่ามีเงินฝากมากกว่า 500,000 บาทจะถูกตัดสิทธิ์ครับทำให้ผู้รับโอนเงินดิจิตอลคงเหลือ 49 ล้านคน ก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ 4.9 แสนล้านบาทนะครับ แล้วก็ทางเลือกที่3นะครับเป็นกลุ่มผู้ยากไร้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันครับอันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 15-16 ล้านคนนี่ก็จะใช้งบประมาณน้อยหน่อยนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของ3ทางเลือกที่จะเกิดขึ้นสำหรับวันนี้บ่าย 2 โมงจะออกทางไหนอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยคณะกรรมการชุดใหญ่ครับต้องเลือกดูว่าการโอนเงินให้แต่ละกลุ่มจะส่งผลต่อการสร้างเงินหมุนเวียนและกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยเพียงใดส่วนเรื่องการใช้ระบบบล็อกเชนรองรับการใช้จ่ายและจะทำให้เป็นซูเปอร์แอป ที่สามารถรองรับข้อมูลสวัสดิการภาครัฐครอบคลุมในทุกด้านจะต้องเป็นระบบนะครับที่สามารถป้องกันการแฮ็กข้อมูล มีความปลอดภัยนะครับจัดเก็บข้อมูลด้วย Big Data ของรัฐจึงมอบหมายให้ธนาคารกรุงไทยจัดทำระบบซูเปอร์แอปเหมือนกับแอปเป๋าตังนะครับแต่ว่ามีข้อมูลเสนอหลายฝ่ายให้กลับไปใช้แอปเป๋าตังข้อสรุปทุกด้านจึงรอให้คณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาข้อเสนอในวันนี้นะครับวันที่ 10 พฤศจิกายนรู้แน่บ่าย 2 โมงนะครับส่วนรัศมีการใช้เงินดิจิตอลเดิมเนี่ยนะครับกำหนดไว้ 4 กิโลเมตรขยายให้ครอบคลุมในระดับอำเภอเพื่อให้ประชาชนครับใช้งานได้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นเพราะมีร้านค้าจำนวนมากกว่ามุ่งใช้ซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคร้านค้าที่จะต้องลงทะเบียนผู้เข้าร่วมโครงการต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือภาษีนิติบุคคลนะครับให้ได้รับสิทธิ์ในการขึ้นเงินดิจิตอลเป็นเงินบาท ในช่วงของปลายทางส่วนร้านค้าขนาดเล็กนะครับก็รับเงินดิจิตอลมาแล้วให้ไปซื้ออุปกรณ์วัสดุวัตถุดิบนะครับในการประกอบอาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าในร้านค้าขนาดเล็กเนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ในฐานระบบข้อมูลแต่ว่าสามารถที่จะรับเงินมาได้นะฮะรับเงินมาได้แล้วก็ไปแปลงนะครับโดยการไปซื้อต่อร้านที่เขานะครับผมมีระบบมูลค่าเพิ่มเพื่อจะนะครับใช้จ่ายกันต่อไปนี่ก็เป็นภาพที่นำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับแหล่งเงินรับรองโครงการ Digital Wallet นะครับมุ่งเน้นการใช้งบประมาณคาดการจัดทำงบประมาณปี 2567 กว่าจะผ่านความเห็นชอบจากสภาใช้เงินได้นะครับช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปี 67 หากโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตขณะนี้ต้องใช้งบประมาณอยู่ที่ 4 แสนล้านบาทต้องจัดทำให้เป็นงบผูกพันต่อเนื่องเพื่อตั้งงบมาชดเชยนะครับคืนภายหลังปีละ 1 แสนล้านบาทนั่นเองนี่ก็เป็น ข้อมูลล่าสุดนะครับของโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาท 3 ทางเลือกที่อัปเดตย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่นะครับจะนำเสนอในวันนี้แล้วก็บ่าย 2 โมงรู้กันว่านะครับจะได้รับในกลุ่มไหนกลุ่มแรกนะครับผมเป็นกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือนมากกว่า 25,000 บาทหรือว่ามีเงินฝากมากกว่า 100,000 บาทถูกตัดสิทธิ์นะทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ 43 ล้านคนเท่านั้นทางเลือกที่2ครับเป็นกลุ่มรายได้มากกว่า 50,000 บาทต่อเดือนหรือว่าเงินฝากมากกว่า 500,000 บาทจะถูกตัดสิทธิ์ครับทำให้นะครับผู้ที่ยังมีสิทธิ์รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยเหลือ 49 ล้านคน แล้วก็ทางเลือกที่3นะครับผมอันนี้ก็กลุ่มผู้ที่ยากไร้ที่ท่านใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนี้ก็ราวๆประมาณ 15-16 ล้านคนนั่นเองนี่ก็เป็น 3 ทางเลือกแล้วกันครับที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเดี๋ยวไงทางด้านของท่านนายกมีการประชุมแล้วก็จะมีการแถลงแล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวช่วงเย็น มีข้อมูลมาอัปเดตกันแน่นอนสำหรับวันนี้ใครที่ติดตามข้อมูลนะครับโครงการนี้ก็น่าจะได้รับทราบข้อมูลร่วมกันแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ